การสิ้นสุดหรือการยุติการแพร่ระบาดของเอดส์นะครับหรือทางภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ending AIDS epidemic การยุติการแพร่ระบาด ของเอดส์นะครับนะ อันนี้เป็นสโลแกนใหม่หรือเป็นนโยบายใหม่เลยของโครงการเอดส์สหประชาชาติหรือเรียกว่า UNAIDS นะครับนะ โดยที่เขามุ่งหวังเลยว่าทั่วโลกเลยเราจะสามารถยุติการแพร่ระบาดของเอดส์ได้ในปี 2030 ก็คืออีก 17 ปีจากนี้ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าประเทศไทยค่อนข้างจะโชคดี ที่เรามีนโยบายเอื้อมาแล้ว เราหวังว่ามีงบประมาณตามมาด้วย บุคลากรก็จะพยายามที่จะช่วยกันที่จะผลักดัน ถ้าเผื่อเราทำได้อย่างที่ รัฐมีนโยบายจะให้ทำคือว่าให้คนตรวจเอดส์ เป็นประจำนะอย่างที่เมื่อกี้พูดไปแล้วก็คือว่าสักครั้งหนึ่งก็ยังดีถ้าเสี่ยงหน่อยก็ตรวจ ปีละ2 ครั้ง ตรวจเจอปุ๊บก็รักษาทันที เพราะฉะนั้นปีนี้ตรวจไม่เจอ6 เดือนนี้ตรวจไม่เจอ6 เดือนหน้าจะตรวจเจอ ถ้าพวกเขาเสี่ยง หรือว่ามีเชื้ออยู่ พอตรวจเจอปุ๊บรักษาทันที6 เดือนหลังจากรักษา คนคนนั้นจะมีระดับเชื้อ HIV ในเลือด น้อยมากจนตรวจไม่เจอ ก็จะมีระดับเชื้อ HIV ในน้ำคัดหลั่งต่างๆเหล่านี้น้อยมากจนไม่เป็นพิษเป็นภัยกับคนอื่นเขา เพราะคนที่ติดเชื้อกินยาต้านอย่างได้ผลดี ภายใน6 เดือนคนคนนั้นไม่แพร่เชื้อกับใคร เพราะถ้าเกิดเราทำได้2 รอบ2 อย่างที่พูดไปก็คือใครมีติดเชื้ออยู่ก็ตรวจเจอตรวจเจอก็ชวนเขามากินยาต้านรักษาซะ กินยาไปก็ไม่แพร่เชื้อกับใคร ถ้าทำได้อย่างนี้นะครับนะจริงๆแล้วมีการพยากรณ์กันเลยถ้าประเทศไหนทำได้อย่างเงี้ยตรวจเอดส์เป็นประจำตรวจเจอรักษาทันทีภายใน10 ปี ประเทศนั้นจะไม่มีคนติดเชื้อรายใหม่อีกเลย ก็คือยุติการแพร่ระบาดของเอดส์ได้ในประเทศนั้น ด้วยนโยบายขนาดนี้ของประเทศไทยด้วยทรัพยากรที่มีอยู่ขนาดนี้ของประเทศไทย ผมเองมั่นใจครับว่าเราไม่ต้องรอถึงปี 2030 ที่เมืองไทยจะยุติการแพร่ระบาดของเอดส์ได้เหมือนกับประเทศอื่นๆโดยเฉพาะประเทศที่จนกว่าเรา นะ เราควรจะสามารถที่จะยุติการแพร่ระบาดของเอดส์เนี่ยได้เร็วกว่า 2020 ครับปีนี้เรา 2013 เรากำลังเข้าสู่ 2014 ในปีหน้านะถ้าเราช่วยกันทำเนี่ยผมเชื่อแน่ครับว่าไม่เกิน ทศวรรษ 2020 เนี่ยเราควรจะยุติการแพร่ระบาดของเอดส์ได้ในบ้านเราครับขอให้พวกเราช่วยกันทุกคนครับ